พ่ายหัวใจรักร้ายตอนที่18คำสารภาพ สถาบันสอนภาษาวันนี้ยังคงมีเด็กหนุ่มสาวพลุกพล่านเช่นเคยในช่วงหัวค่ำเขาปล่อยให้สริดานั่งรอตรงส่วนต้อนรับรู้สึกยินดีนิดๆที่วันนี้มองไม่เห็นมาร์คริชีมาเดินให้เขาเกิดความขุ่นเคืองอีก แม้ว่าจะย้ำให้หญิงสาวได้ยินแล้วก็ตามแต่เขาไม่คิดว่าสริดาจะยินดีทำตามที่เขาสั่งเธออาจจะแค่กลัวเขาลงโทษแบบวันก่อน ผมจะเรียนแค่ 45 นาทีเท่านั้น วันนี้วินดี้มีติวเด็กเพิ่มจากเมื่อวานอีก3รายคุณรอผมที่นี่นะริดาอย่าคิดหนีหรือทำอะไรที่เป็นการก่อสงครามแบบบ่ายวันนั้นอีกล่ะ ไม่งั้นผมไม่แน่ใจว่าจะอดทนได้แค่ไหนเข้าใจไหม เขาไม่ได้รับคำตอบใดๆกลับคืนมานอกจากดวงหน้าที่เมินหน้าหนีจากเขามาตินอดจะถอนหายใจไม่ได้เขาคงหมดความอดทนเข้าสักวันชายหนุ่มคิดพลางสาวเท้าก้าวไปยังห้องเรียนแห่งนี้ เฮ้ คอนสตินนี่คุณมาก่อนเวลาหรือไงวันนี้เสียงทักดังมาจากเพื่อนใหม่ซึ่งเขาเพิ่งรู้จักได้ไม่นานนัก อ่ะแล้วคุณล่ะแป้งหวานตกลงคุณจะจบคอร์สเดือนหน้านี้แล้วไปเรียนต่อที่อังกฤษสินะ ใช่อ่ะฉันไม่ชอบอเมริกาคู่มั่นฉันก็จะเรียนต่อแพทย์ที่นั่นว่าแต่วันนี้คุณมากับใครอ่ะ หญิงสาวแต่งกายแบบแฟชั่นจ๋ากระซิบถามเขาด้วยสีหน้าซุกซนมาตินยิ้มขำนิดๆกับคำถาม พี่สาว แหมแต่สายตาไม่เห็นคุณอยากให้เป็นแค่พี่สาวสักนิดถามจริงๆอายุเท่าไหร่แล้วห่างกันมากขนาดนั้นระวังเรื่องช่องว่างไว้ด้วยล่ะ หญิงสาวแอบหัวเราะคิกคักเมื่อพูดออกมาอย่างนั้น ระวังเรื่องอาหมอของคุณดีกว่าไหมแป้งหวานได้ยินว่าเนื้อหอมมากไม่ใช่หรือไงแล้วอาหมอของคุณก็ห่างจากคุณตั้งมากช่องว่างเยอะกว่าผมตั้งเยอะ เขาตอบก่อนจะเห็นสีหน้าบึ้งตึงเอาแต่ใจของเพื่อนใหม่ที่แสดงออกมาชัดเจนชายหนุ่มไม่สนใจนักเขาก้าวไปร่วมชั้นเรียนกับเพื่อนร่วมคลาสหลายคนด้วยความตั้งใจ ปล่อยให้สมองให้คิดอยู่เรื่องตรงหน้าจนกระทั่งจบชั่วโมงเรียนในเวลาต่อมา เดินออกจากห้องเรียนมาถึงบริเวณห้องรับรองของสถาบันเห็นว่าสริดาติดสายคุยกับใครบางคนอยู่ท่าทางเคร่งเครียดจนเขาต้องนิ่งฟัง ค่ะอาริดา จะรอนะคะขอบคุณนะคะอาที่เข้าใจริดาค่ะสวัสดีค่ะ หญิงสาวลดเสียงลงจนมันหายไปในลำคอเมื่อหันมาสบตากับเขา พ่อเหรอเขาถามด้วยน้ำเสียงราบเรียบก่อนจะพยักหน้าให้เธอลุกจากโซฟาชายหนุ่มไม่ได้คำตอบจากสริดาแล้วเธอไม่ตอบพูดลุกยัดมือถือเข้าไปในกระเป๋าสะพายด้วยกิริยาระมัดระวังปลายตามองเขาแวบหนึ่งก่อนจะเดินนำออกจากสถานที่แห่งนี้ คิดว่าพ่อจะช่วยอะไรได้ริดาผมไม่เคยเชื่อสิ่งที่พ่อบอกเลยสักอย่างตั้งแต่เด็กๆมาแล้วคุณก็เห็น อย่างน้อยอาจจะเด็ดก็คงพานายไปให้พ้นหน้าฉันได้ อยู่กันคนละซีกโลกแบบนี้ ไม่แน่ว่านายจะเลิกคิดอะไรโง่ๆแบบนั้นสักที คนที่ต้องการนายมีถมเถ เธอตอบด้วยน้ำเสียงราบเรียบ แต่ทำให้มาตินถึงกับหัวเราะออกมาเบาๆ รั้งไหล่มนให้หันมาสบตากับเขา ริดา ถ้าทำได้ผมทำไปแล้ว คงไม่มาตื้อคุณแบบนี้ ไม่รู้หรือไงผมไม่ได้เก่งเหมือนพ่อ ความอดทนของเราต่างกัน พ่อเก่งเรื่องความอดทนอดกลั้น แต่ผมไม่ ผมจะทำอย่างที่ผมต้องการจะทำเท่านั้น ผมคิดว่าเวลาบนโลกนี้มันมีน้อย ผมจะทำในสิ่งที่ผมควรจะทำ ทำให้มันคุ้มค่าที่สุดต่างหากล่ะ ไม่ควรจะเสียเวลา การที่ต้องแคร์สังคม แคร์ใครก็ตาม ที่ทำให้ผมต้องปราศจากความสุข แม้ว่าจะทำให้ฉันต้องทุกข์เหมือนตกนรกอย่างนั้นเหรอ ฮะ คุณไม่ทุกข์หรอกนะริดา อยู่กับผม คุณจะได้ทุกอย่างที่คุณอยากได้ ถ้าอยากได้เล้าไก่ที่ผมเผานั้นกลับคืนมา ผมจะซื้อฟาร์มไก่ให้คุณสักฟาร์ม ฉันไม่ได้เลี้ยงไก่ นายนี่มันโรคจิตจริงๆด้วย หญิงสาวตะคอกออกมาจนได้ มาตินแค่ยิ้มขำ รั้งร่างบางให้ไปนั่งบนรถ ก่อนจะกล่าวว่า ผมหิวข้าวแล้ว คืนคุณพูดมากแล้วก็ จะกินคุณแทนมื้อค่ำ คำขู่นี้ทำให้สริดานั้นหุบปากลงราวกับคนใบ้ในทันที มองเขาอย่างหวาดหวาดที่ทำให้ชายหนุ่มพอใจ เลื่อนรถออกจากลานจอดช้าๆ เขาตั้งใจพาหญิงสาวไปทานข้าวกับภัตตาคารเจ้าประจำ ผ่อนคลายความคิดลงเมื่อรู้สึกอิ่มท้อง กำลังคิดว่าสริดากำลังคิดหาวิธีที่ให้พ่อของเขามาเมืองไทยอย่างนั้นสินะ เธอเชื่อว่าพ่อเขาจะบังคับเขาได้ เขาไม่ได้สนใจด้วยซ้ำ เขาจำแทบไม่ได้แล้วว่าทะเลาะกับพ่อครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ เขาทะเลาะกับพ่อครั้งสุดท้ายก็ตอนที่ได้รู้ความลับของท่านหลายปีมาแล้ว นายยิ้มอะไรสแตน นี่อย่าคิดอะไรบ้าๆแบบเมื่อคืนอีกนะ ขอร้องล่ะ หญิงสาวสบตาเขาอย่างระแวงก่อนจะหลุดปากออกมาด้วยท่าทางตื่นตระหนก เธอมองหน้าเขาราวกับเจอฆาตกรโรคจิต ผมแค่อยากให้เราคุ้นเคยกันมากกว่านี้ อีกหน่อยคุณก็จะชินไปเองริดา จากนั้นเราก็ใช้ชีวิตคู่เหมือนคนอื่นๆบนโลกนี้ สีหน้าของหญิงสาวเราอยากจะร้องไห้ออกมา เขาเห็นเธอกัดปากตัวเองไว้แน่นอยู่นานทีเดียว จ้องมองเขาด้วยสายตาแห่งความไม่พอใจ นายเพิ่งจะ19ย่าง20เองนะ นายมีเวลาสำหรับหาผู้หญิงคนที่นายรักอีกตั้งหลายปี ผู้ชายเดี๋ยวนี้แต่งงานช้าจะตายไป อ่ะ ผู้หญิงเดี๋ยวนี้ก็ไม่อยากแต่งงาน เขายื่นหน้ามาพูดต่อกับประโยคของเธอ ส่งสายตาไม่พอใจให้โดยไม่ปิดบัง ฉันจะแต่งงานกับพี่เอเจ คืนนายบังคับใจฉันอีกแล้วก็ คิดว่าทำได้ก็เอาสิริดา ผมไม่สนอยู่แล้ว คำตอบนี้ทำให้หญิงสาวพูดไม่ออก อาจจะเด็ดจะมาเมืองไทยสัปดาห์หน้าฉันจะให้ท่านพานายกลับอเมริกา ก็ได้ริดาแต่นั่นคุณต้องไปด้วยผมจะบอกป้าเรื่องนี้เอง ไม่นะ สักวันป้าก็รู้อยู่ดีคุณคงไม่คิดจะเก็บผมไว้เป็นสามีลับๆใช่ไหมริดา เขาเลื่อนสายตามองสองแก้มที่แดงก่ำอย่างพอใจที่ทำให้เธอทั้งโกรธทั้งอายได้อีกครั้ง ฉันไม่ได้อยากให้นายเป็นสามีลับ ชายหนุ่มอดยิ้มมุมปากไม่ได้งั้นก็แต่งงานกับผมสิ นายจะบ้าหรือไงฉันไม่มีทางแต่งงานกับน้องตัวเองหรอกนะโถเอ้ยไอเด็กบ้า หญิงสาวระเบิดเสียงออกมาเบาๆยื่นหน้าเข้ามาใกล้เขาส่งเสียงต่ำรอดไรฟันตะคอกออกมาใส่หน้าชายหนุ่มด้วยความโมโห ผมเป็นสามีที่ดีนะริดาดูแลคุณได้ตลอดไปเชื่อผม ชายหนุ่มจ้องตาที่เต็มไปด้วยความขุ่นเคืองนั้นอยู่พักหนึ่ง จนกระทั่งเห็นเปลือกตาคู่นั้นหลุบลงต่ำพ่นลมหายใจออกมาหนักหน่วง นายไม่เข้าใจฉันเลยนายคิดกับฉันแบบนี้ไม่ได้นายเป็นน้องชายฉันมันไม่ถูกต้อง ให้ตายนี่ฉันจะอธิบายยังไงดี ไม่เห็นต้องทำอะไรเลยนี่ริดาแค่ตามใจผมก็พอแล้ว เขาตอบพร้อมรอยยิ้มหวานเสน่ห์เต็มที่แต่คงทำให้เธอยิ่งหงุดหงิดกว่าเดิมละมั้งเพราะเห็นเสี้ยวหน้าหวานๆนั่นสะบัดหนีจากเขาในที่สุด กลับถึงบ้านในเวลาเกือบ3 ทุ่มมัวแต่ทุ่มเถียงกับเธอในภัตตาคารนั้นนานสองนานท่าทางของสริดาไม่ได้ยินดีกับสิ่งที่เขาสารภาพกับเธอเลยสักนิด เขาอยากแต่งงานกับเธอ แต่หญิงสาวคงเห็นเป็นเรื่องตลกเธอถึงได้ทำท่ารังเกียจเขาขนาดนั้นมาตินได้แต่มองเธอด้วยสายตา คลุกกลุ่นไปด้วยความเจ็บแปลบปะปนกับความอยากเอาชนะแน่นอนเขาต้องชนะแน่ต่อให้พ่อมาพูดเรื่องนี้กับเขามันก็เปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้อยู่แล้ว ชายหนุ่มคิดในใจ เขาไม่คิดว่าแค่คำพูดไม่กี่คำจะทำให้เขาเลิกล้มความคิดที่เขามีต่อสริดาได้ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเขาเองไม่แน่ใจตัวเองเขาไม่ได้อดอยากเรื่องผู้หญิงเขาไม่ได้หมกมุ่นเรื่องเซ็กแต่พอเห็นสริดาไม่รู้ความกระหายมันมาจากไหนแม้ว่าหญิงสาวไม่ได้เป็นผู้หญิงที่หุ่นสวยเร้าใจอย่างนางแบบสาวหรือผู้หญิงที่เขาเคยขึ้นเตียงด้วยก่อนหน้านี้เธอแตกต่างจากผู้หญิงที่เคยผ่านมาถ้าไม่มีอะไรน่าสนใจจะมีแค่หน้าตาหวานๆในตาสีดำขลับที่เขาจ้องมองทีไรความคิดต้องชะงักกึกทุกครั้งนั้นเขาอยากลากเธอขึ้นเตียงเต็มทีแล้ว ชายหนุ่มคิดพลางปือตามองลงเมื่อพบว่าตนเองเริ่มฟุ้งซ่านไปไกลแสนไกลหัวใจเต้นแรงเมื่อคิดไปถึงเรือนร่างเกลือบเปลือยของหญิงสาวในบ่ายวันนั้นอีกครั้ง อดจะปลายหางตามองดวงหน้าหวานที่เต็มไปด้วยความกังวลนั้นไม่ได้ วันนี้ผมยังไม่ได้จูบเลยนะริดา พอลงจากรถได้หญิงสาวก็เดินลิ้วราวกับอยากวิ่งหนีจากเขาเหลือเกิน แต่ชายหนุ่มสาวเท้าตามอย่างไม่อาทรร้อนใจนักเอ่ยเสียงนุ่มจนหญิงสาวหันควับมาจนได้ทำหน้าตาตื่นจนหน้าขบขันไม่มีทาง ถ้าไม่จูบคุณก็นอนไม่ได้เชื่อสิ นี่หลีกไปนะเขาหลีตามองร่างบางที่ทำท่าลนลานด้วยความขัดใจสุดๆเอื้อมมือมากระตุกแขนเล็กนั่นเบาๆรวบร่างนุ่มนั่นได้อีกครั้งไม่นะอย่าทำแบบนี้กับฉันนายสัญญาแล้วว่าจะไม่ทำ หญิงสาวแผดเสียงใส่เขาอีกครั้งทั้งยังพยายามทำร้ายร่างกายเขาอีกด้วยการข่วนผิวกายเขาจนแสบไปหมดแต่ก็ไม่ได้สะเทือนร่างแกร่งของชายหนุ่มได้เลยเขารวบร่างเล็กกว่าสาวเท้าเข้าห้องนอนตนเองในชั้นล่างนั้นได้ในที่สุด ผมไม่ได้อยากให้คุณเกลียดผมนะริดาผมอยากให้คุณรักผมได้ยินมาทำไมคุณเข้าใจยากนักล่ะ นายมันโรคจิตอย่าทำแบบนี้กับฉันนะ ใครว่าล่ะผมอยากทำจะแย่อยู่แล้ว ฉันจะแต่งงานกับพี่เอเจปล่อยฉันนะไอ้น้องบ้า คิดไปไกลแล้วริดาใครจะไปยอมได้ล่ะเขาเถียงเธอด้วยน้ำเสียงอันอ่อนเนยตรึงคนที่กำลังทำร้ายเขาอยู่ด้วยการกดรากลงบนที่นอนหนานุ่ม ผมจะทำให้คุณเลิกคิดเรื่องเฮงซวยนี้ได้ ไม่รู้หรือไงผมเชี่ยวชาญเรื่องนี้จะแย่เขาหัวเราะเบาๆกดริมฝีปากอยากได้รูปบนปากที่พยายามบิดหน้าหนีจากเขาสุดฤทธิ์แต่ก็เปล่าประโยชน์ทรวงอกของหญิงสาวสะท้านอย่างรุนแรงเขารู้สึกกังวลว่าเธออาจจะช็อกได้แต่ก็นั่นล่ะความกระหายครอบคลุมเขาหมดนาทีนี้อย่างน้อยเขาต้องได้มากกว่าจูบเขาคิดในใจด้วยความพึงพอใจ ผมชอบแบบนี้ริดาจะให้ผมเปลี่ยนผมทำไม่ได้เขากระซิบเสียงอ่อนกับใบหูเล็กๆนั่นริมฝีปากร้อนๆระเรื่อยมาถึงเนินอกสวยเริ่มแกะเม็ดกระดุมผ่าหน้านั้นอย่างใจเย็นท่ามกลางเสียงหัวใจที่เต้นแรงของหญิงสาว อย่านะเสียงห้ามขาดหายไปกับริมฝีปากจนได้เขาบดจูบลงบนปากอิ่มหลายครั้งจนพอใจทำให้หญิงสาวกายสะท้านหลายต่อหลายครั้งช่วงบนเปลือยเปล่าเขายิ้มอย่างพอใจไม่เห็นในตาคู่นั้นหลีปลือลงชายหนุ่มยิ้มใส่ตาเธอด้วยความสาสมใจสุดๆต่อไปถ้าไม่ยอมให้ผมจูบผมจะเรียกร้องมากกว่านี้ริดารู้ไหม เขาบอกอย่างนั้นเลื่อนใบหน้าลงต่ำเชยชมกับยอดอกสวยที่ล่อสายตาเขากระทั่งได้ยินเสียงเธอคลางออกมาอย่างไม่เป็นภาษา เขาทำให้เธอผวาไปแทบทั้งร่าง พอแล้วไม่นะอย่าทำ เสียงคลางต่ำผ้าที่ร้องห้ามนั้นขาดกระท่อนกระแท่นจนจับใจความแทบไม่ได้ดังมาจากใต้ร่างเขาแต่มาตินทำเป็นไม่ได้ยินเขาอยากจะชิมเธอทั้งตัวแล้วเขาคิด ไม่นะ อย่าทำ เขาไม่ใส่ใจคำร้องห้ามนั้น แต่เขาต้องอดทนไว้ความแข็งแกร่งของชายหนุ่มที่แข็งขืนจนแทบทะลุเป้ากางเกงนั่นทำให้เขารู้สึกถึงความกระหายที่ต้องการบำบัดมากกว่านี้ แต่คงไม่ใช่ตอนนี้ มาร์ตินแค่คิดว่าเขาอยากให้ทำให้เธอคุ้นเคยกับเขามากขึ้นเท่านั้นเอง ต้องการผมไหมริดา ไม่ นั่นอาจเป็นคำตอบที่ไม่ใช่นะพี่สาว ผมต้องการคุณคนเดียวนะริดา ชายหนุ่มเลื่อนริมฝีปากกระซิบเสียงอ่อนกับปากอิ่มก่อนจะบดจูบลงไปหนักหน่วงและดุดันเรียกความต้องการให้กลับมาทำงานอีกครั้ง เขาแน่ใจว่าเขาทนไหว เขาแค่อยากชิมกายสาวของเธอเท่านั้นในคืนนี้ แต่มันจะไม่ไปไกลกว่านี้ จนกว่าเธอจะรับปากเรื่องแต่งงาน ชายหนุ่มพอใจกับความคิดนี้ยิ่งนัก บางทีผมอาจทนไม่ไหว บอกมาสิริดาว่าคุณต้องการผม ไม่มีคำตอบจากหญิงสาวที่แอ่นกายรับเขาอย่างลืมตัวนั่นทำให้ชายหนุ่มกระตุกยิ้มออกมาในความสลัวของแสงไฟในห้องนอนนี้อย่างพอใจสุดๆ เขาทำให้หญิงสาวร้องครางออกมาไม่เป็นภาษาทีเดียว ร่างทั้งร่างนี้เป็นของเขาแล้วครึ่งหนึ่ง เหมือนเธอจะทรมานสุดๆกับการลงโทษอย่างป่าเถื่อนนี่ แต่เขาพบว่าเขาพอใจกับผลงานชิ้นนี้ยิ่งกว่าการไปรบในอิรักซะอีก เขาคิดก่อนจะกอดกระชับร่างนี้จนหลับลึกลงไปในที่สุด เขาคงเป็นคนโรคจิตอย่างที่สริดาว่าไว้จริงๆ ที่มีความสุขกับการทรมานตัวเองไปแล้ว โปรดติดตามพ่ายหัวใจรักร้ายใน EP ถัดไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดสติกเกอร์ กดติดตามช่องเพื่อจะได้ไม่พลาดรับฟังนิยายในตอนถัดไปค่ะ